สวัสดีครับ สมาชิกครอบครัวตรงเป็นตุงนะครับ เดี๋ยวบางจะพาไปที่ลีกตุรกีลีกซุปเปอร์ลีกของตุรกีอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างคาซิมปาซ่าครับเจ้าบ้านครับทีมในอันดับที่ สิบสี่ กับชีวาสปอร์ทีมในอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ โดยเจ้าบ้านนั้นคาซิมปาซ่านั้นเตะมา สิบสาม นัดมี สิบห้า แต้ม ส่วนชีวาอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ นะครับ ส่วนชีวาสปอร์อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบสี่ นัดมีแค่ สิบเอ็ด แต้มนะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในโซนแดงตกชั้นเลยทีเดียวสำหรับทีมเยือนนะครับ เรทเปิดมาที่ คาซิมปาซ่านั้น บังคับต้องชนะนะครับ บังคับต้องชนะนะครับ บางมองว่าคาซิมปาซ่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะอันดับใกล้เคียงกันแต่ว่าเล่นในบ้านนะครับ เรทเปิดมาแค่ปอปาตะกลมนะครับ บางมองว่าคืนนี้นะครับ คาซิมปาซ่าไม่น่าพลาดที่จะเก็บสามแต้ม แล้วก็ดีดตัวเองนะครับ ดีดตัวเองหนีขึ้นไปอยู่ใน ถึงกลางตารางได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้อันดับที่สิบสี่ยังไม่ปลอดภัยกับ สโมสรของตัวเองนะ บางมองว่าคาซิมปาซ่าคืนนี้น่าจะเอาชนะชีวาสปอร์ได้นะครับ คืนนี้ลีก ซุปเปอร์ลีกของตุรกีบางมองไปที่นะครับ คาซิมปาซ่าเจ้าบ้านจะเอาชนะชีวาสปอร์ได้ สวัสดีครับ